หลังจากเปิดตัวมา 2 EP แรกนะคะ เรตติ้งของละครก็ได้ไปที่1กว่าๆเท่านั้น ล่าสุดละครเรื่องใต้หล้าผลงานละครของช่องวัน 31 ซึ่งนำแสดงโดยต่อธนภพไบรท์นรภัทรก็กระเตื้องขึ้นมาแล้วนะคะ โดย EP ล่าสุดเรตติ้งเพิ่มขึ้นแบบพุ่งกระฉูดจาก1กว่าๆไปที่ 2.3 เรียกว่าสมกับความสนุกสนานและความเข้มข้นดราม่าของเรื่องสำหรับละครเรื่องใต้หล้าของช่องวัน 31 นะคะ บอกเลยว่าสนุกสนานมากๆ และแฟนๆของหนุ่มต่อธนภพกับไบรท์นรภัทรก็อย่าลืมไปติดตามรับชมกันนะคะของช่องวัน 31 รับรองว่าสนุกสนานแน่นอน